แอร์รถยนต์ต้องบำรุงรักษาไหมช่างเจ มาครับ เดี๋ยวช่างเจจะพาไปดูนะครับว่า ตารางบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์ แต่ละแต่ละระยะนะครับผม มีอะไรบ้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นตารางบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์นะครับ ที่ช่างเจ ใช้ในการประเมินงานซ่อมนะครับผม ก็เอามาให้ดูนะครับผม ไม่ใช่คิดมโนขึ้นมาเองนะครับผม อันนี้เป็นของเดนโซ่นะครับผม เราก็จะปฏิบัติตามนี้นะครับผมว่า ระยะไหนควรบำรุงรักษาอะไรนะครับผม นี่ก็ Honda Freed นะครับผม อันนี้ช่างเจชอบนะ รถ Honda Freed ตูเขาไฮโซดีนะครับ แล้วตัวนี้เป็นรถ Freed นะครับ มีแอร์หลังนะครับผม เป็นกระจก ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ มีแอร์หลังนะครับ รถครอบครัวน่ารักน่ารักนะครับผม ลูกค้า เข้ามานะครับ เพื่อให้ ตรวจเช็คบำรุงรักษานะครับผม นี่รถวิ่งมานะครับ หนึ่งแสน สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรนะครับผม อันนี้เป็น Honda Freed นะครับ หลังจากที่ทำการลงคลิปของ Space Wagon ไปนะครับ ก็จะเห็นไดเออร์แตกกันนะครับผม ก็ ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็มันเลยระยะมานะครับผม ในเคสนี้นะครับก็จะมีนะครับ สิ่งที่ควรจะทำนะครับ สิ่งที่ควรจะทำควรจะเปลี่ยนก็จะเป็นพวก ไดเออร์นะครับ ผลัดเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะ ดู Expansion Valve นะครับผม ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวจัดการให้ครับ ต่อมาเราก็จะทำการถอดนะครับกันชนหน้านะครับผมก็ตรวจเช็คก่อนนะเพราะว่า พวกกันชนหน้าเป็นจุด ละเอียดอ่อนนะครับผมว่ามันจะมีร่องรอยนะครับต่างๆนะครับการไม่สนิทของกันชนนะครับผมอันนี้ไม่มี ไม่สนิทนะครับ แล้วก็มีรอยนะครับผม ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นมันอ้านะครับผม เรื่องกันชนหน้านี่ละเอียดอ่อนนะครับผม มี รอยถลอกของสีนะครับผม โอเคครับ จุดหลักๆ คือแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เรียบร้อยนะครับเอาออกมาแล้วนะครับแผง Honda Freed นะครับผม อ่านะครับผม ก็มีสกปรกบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับ ก็ยังมองทะลุไปด้านหลังอยู่นะครับผม ก็คาดว่าลูกค้าน่าจะ ดูแลบำรุงรักษาเรื่องการฉีดน้ำล้างอยู่นะครับผม ก็มีแมลงบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับนะครับขอให้ฉีดให้โปรนะครับผมเนี่ย ล้างนะครับผมเพื่อ ลด การอุดตันของขี้ดินนะครับผม อ่าแมลงอะไรพวกนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเราจะถอดไดเออร์ดูนะครับผม คันนี้ไม่น่าจะมีอะไรหนักนะครับไม่มีอะไรหนักหนานะครับเพราะว่าแค่ ทำการตรวจสอบนะครับ เปลี่ยนอะไรสิ้นเปลืองนะครับตามตารางบำรุงรักษานะครับผม นี้เราก็มาถอดไดเออร์กันดูนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว กรองนะครับผม พอดีรถวิ่งผ่านนะครับผม นี่จะเป็นตัวกรองนะครับผมก็จะเห็นมันออก ออกแดงๆนะครับผม ออกแดงๆแล้วนะ มี เศษ การสึกหรอของคอมเพรสเซอร์บ้างนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ารถขึ้นหลักแสนละนะ มันก็ย่อมมีการ เสื่อมสภาพกันบ้างนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่า มาเป็นก้อนอุดตันอะไรขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวจะดึง ไส้ไดเออร์ออก เดี๋ยวขอ อนุญาต อ่าหยุดถ่ายก่อนนะครับผม อันนี้ก็นะครับ อ่าดึงไดเออร์ออกมานะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันดำแล้วนะครับผม นะครับ อ่า มีเศษอลูมิเนียมบ้างนะครับเนี่ย ยุบยิบยุบยิบเนี่ยครับ เนี่ยนะครับเศษอลูมิเนียม ก็การสึกหรอต่างๆนะครับผม อ่าเนี่ยครับก็จะเป็นไดเออร์แบบแห้งนะครับ กรอบเลยนะครับผมแห้งกรอบเลยนะครับผม ตรงนี้จะขาวนิ่มนะครับผม นะครับนิ่ม ตัวตัวนี้แข็งโป๊กนะครับผม อ่าถ้าทิ้งไว้นะครับซึ่งช่างเจก็จะตอบไม่ได้นะว่ามันจะไปแตกกันตอนไหนนะครับผม อ่าถ้ามันแตกเป๊ะขึ้นมานะครับผมคือผ้าเนาะ ถึงระยะหนึ่งมันก็จะเปื่อยนะครับผมเพราะมันร้อนนะมันเปื่อยมันร้อน เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่ามันจะออกแดงๆแล้วนะครับ มันออกแดงๆแล้วนะครับ ถ้ามันร้อนมากๆไอ้ผ้าก็จะแตกนะครับ ไดเออร์ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับผม เม็ด เม็ดมันนะครับจะเข้ามาอยู่ในนี้ เกิดการอุดตันทีนี้แหละครับ อ่า เรียบร้อยแน่นอนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำการล้างแผงนะครับ ทั้งภายนอกและภายในนะครับผม ไล่พวกแมลงขี้ดินอะไรพวกนี้ออกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะตรวจสอบพวก Expansion Valve นะครับผมว่า จะใช้ต่อหรือว่าจะเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องดูลักษณะซีลของแกนวาล์วด้วยนะครับ ก็ทยอยล้างแผงนะครับผม อัดคลิปส่งให้ลูกค้าดูนะครับผม ล้างจริงนะครับ ล้างจริงถอดจริงนะครับผม นะครับ ขี้ดินขี้ฝุ่นมันก็จะออกมาแมลงนะครับ ผลักดันมันออกมานะครับ เพราะบางอย่างมันเข้าไปอยู่ในคีบด้านในนะครับผม นี่ก็ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ ฉีดน้ำล้างนะครับทำความสะอาดนะครับผม ค่อยๆฉีดนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวพวก น้ำยาล้างตกค้างนะครับผม ต้องค่อยๆฉีด อ่า นี่ก็ทำการล้างแผงทั้งภายนอกภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะเห็นสภาพแผงนะครับ ก็มี ครับคีบตะปุ่มตะป่ำบ้างนะครับ เพราะว่ารถใช้งานเนาะ ก็ต้องโดนหินโดนแมลงบ้างนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้า แต่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม อันนี้เป็นอะไรนะครับ ชิ้นแรกๆนะครับ ก็คือ ไดเออร์นะครับผม ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าหมดสภาพแล้วนะครับ ถ้าฝืนที่จะใช้นะครับ โดยไม่เปลี่ยนก็ โอกาสที่มันจะแตกก็มีนะครับผม อ่า รองลงมาก็จะเป็นพวกชุด O-ring นะครับผม อันนี้จะเป็น O-ring ของ อ่า ทางขาเข้าและขาออกของแผงนะครับผม ขาเข้า อันนี้ขาออกนะครับผม ตัวกรองนะครับผม ตัวกรองล้างให้แล้วนะครับผม แต่ยังพอ แต่มันก็ยังพอมีเหลืออยู่นะครับผม ในนี้จะล้างไม่ออกครับ มันจะฝังลงไปใน ตัวขั้นพลาสติกอยู่นะครับ ไม่สามารถล้างออกได้นะครับผม ถามว่ามีขายไหมนะครับ มีนะครับผม ตัวนี้มีขายนะครับผม มันจะมา อ่า เป็นชุดเลยนะครับผม ของเดนโซ่นะครับ แต่ว่ามันต้องสั่งเบิกนะครับผม ซึ่งจะใช้เวลาในการ รอที่ค่อนข้างจะช้านะครับผม อันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับในส่วนของภายนอกนะครับที่ตรวจสอบนะครับก็จะล้างแผงทั้งภายนอกภายในเปลี่ยนอะไรสิ้นเปลืองพวกนี้นะครับผม ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะประกอบนะครับแล้วก็จะไป อถอดตู้หน้านะครับผมส่วนตู้หลัง ไม่ได้ถอดนะครับผมต้องแจ้งก่อนเพราะว่าการถอดตู้หลังนั้นจะกินเวลา นานมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้ว ตู้หลังจะไม่ค่อยมีปัญหาด้วยนะครับ คือมีปัญหาแต่น้อยมากครับยังไม่เคยเจอรถ ที่ตู้หลังมีปัญหาจริงๆจังๆนะครับผมจะเจอเป็น ตู้หน้าเสียมากกว่านะครับผมดังนั้นคุยกับลูกค้าแล้วก็คือจะทำเพียงแค่ เปลี่ยนไดเออร์นะครับแล้วก็เช็คความพร้อมของ ตัวตู้นะครับสภาพตู้ต่างๆนะครับผม นี่ก็กำลังจะปลดตู้แอร์นะครับผมก็บังเอิญนะครับ ไปเห็นนะครับ ข้อต่อมีคราบน้ำมันนะครับผม นี่นะครับ เป็นคราบน้ำมัน การเกิดคราบน้ำมันนี้นะครับอาจจะ เกิดการรั่วนะครับหรือไม่ก็อาจจะเกิดจาก น้ำมัน เบรกนะครับปั๊มน้ำมันเบรก นะครับเวลาเปลี่ยนถ่ายมันหกใส่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไร ไหนๆเราเห็นน้ำมันแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการเปลี่ยนโอลิงให้ด้วยเลยนะครับผม นี่ก็จะทำการถอดตู้แอร์นะครับผมก็ เปิดลิ้นชักมาก็ เอกสารลูกค้านะครับเต็มเลย นะครับผม กองนะครับ กองก็ตันแล้วนะครับผม ตู้แอร์ดูทรงลักษณะเหมือนจะมีการถอดมาบ้างแล้วนะครับผม ก็จะเห็นมันมีรอยถลอกนะครับผม โอเคไม่ยากนะครับเดี๋ยวจัดการให้ นี่ก็ทำการถอดตู้นะครับถอดตู้ออกมาแล้วนะครับผม ดูสภาพตู้กันก่อนนะครับผม ปิดแฟลชแป๊บนึงอ่า นี่ครับสภาพตู้ อันนี้รู้เลยครับ ล้างแบบไม่ถอดตู้มานะครับผม จะเห็นว่ามันจะเป็น ดวงดวงเดี๋ยวๆตรงนี้นะครับผม ก็ผุนะครับผมบอกให้รู้ก่อนเลยนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับแตกนะครับผม แตกหมดเลยนะครับ จิไปหน่อยเดียวนะครับแตกนะครับ ถ้าฟินดีๆนะครับมันจะไม่แตกนะครับมันจะล้มเนี่ยนะครับ มันจะล้ม อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวรั่วแน่นอนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะทำการแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ นี่ก็ทำการล้างตู้ Honda Freed นะครับผมเพราะว่า ลูกค้ายัง ไม่พร้อมเปลี่ยนนะครับผม ก็ล้างใช้งานไปก่อนนะครับผมว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับแต่ต้องรู้ก่อนนะครับว่ามันผุนะครับผม ไม่ใช่ว่าล้างไปแล้วใช้งานได้ไม่นานแล้ว รั่วอ่าอันนี้อย่าโกรธช่างนะ นี่เราก็ทำการล้างตู้ฟีดนะครับผมในระดับหนึ่งนะครับ ก็เอี่ยมแล้วนะครับผมแต่ว่าถามว่า มากไหมก็ ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพวกนี้ถ้าเราฉีด หรือลงน้ำยามากเกินไปนะผม ถ้าตู้เป็นปกติเนี่ยลงให้ขาวได้เลยนะครับแต่เนี้ยมันเห็นไหมครับ นี่แค่ฉีดน้ำล้างนะครับ ฉีดน้ำล้างนะครับ หลุดฟันหลอไปแล้ว อ่าก็ถ้าเดี๋ยว ล้างมากเนื้ออลูมิเนียมผุจะใช้ได้ไม่นานนะครับผม ต่อมาก็เป็นขั้นตอนการนำตู้แอร์นะครับผม ล้างไส้ภายในนะครับผมส่วนแผงก็ล้างเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไปประกอบแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเอาตู้มาล้างไส้ในนะครับผมเพื่อทำการผลัดเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ อ่าหลายคนเห็นช่างเจหลายคลิป ล้างตู้เสร็จหรือล้างแผงเสร็จต้องเอามาล้างไส้ในล้างไส้ในนะครับผม การล้างไส้ในเนี่ยมันจะเป็นการผลัดเปลี่ยนน้ำมันคอมไปให้ลูกค้าด้วยนะครับผม มันมีแต่ผลดีนะครับผม เอาน้ำมันเก่าที่มันเสื่อมสภาพที่มันอมความชื้นนะครับผม ตามอัตราส่วนนะครับอ่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปในแต่ละรุ่นแต่ละรถนะครับผม อย่างเคสเนี้ย Honda Freed ล้างทั้งแผงล้างทั้งตู้นะครับผม อย่างน้อยๆก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบแล้วนะครับผม ดีกว่าเรามาถึงปุ๊บล้างล้างล้างเสร็จประกอบเสร็จปุ๊บเติมน้ำยาแอร์ให้ลูกค้า น้ำมันเก่าก็ยังอยู่นะครับ มันดึงความชื้นออกได้ไม่หมดอยู่แล้วนะครับผมในที่มันอมอยู่กับน้ำมันนะครับผม อ่าแต่ถ้าเราทำวิธีนี้นะครับผลัดเปลี่ยนน้ำมันคอมให้ลูกค้า นะครับอย่างน้อยก็ฟื้นฟูไปได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็ยืดการใช้งานของลูกค้าออกไปได้ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับผม อันนี้ก็มาดูเช็คสภาพ Expansion Valve นะครับ ก็มีการเสื่อมสภาพบ้างนะครับผม เริ่มเป็นขุยดำๆนะครับ ที่รูกลมๆนั่นนะครับ ด้านหลังนะครับผม นี่ก็อาจจำเป็นต้องล้างนะครับ ล้างและใช้งานไปก่อนนะครับผม ก็ สรุปได้นะครับว่า รถนะครับ มีจุดรั่วนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าน่าจะไปเติมน้ำยาแอร์มาแล้วนะครับผม มีจุดรั่วนะครับ แล้วก็สภาพตู้หน้านั้นผุนะครับผม ส่วนตู้หลังนั้นช่างเจไม่ได้แกะนะครับผม คิดว่าถ้าแกะแล้ว ลูกค้าอาจจะทำใจลำบากนะครับ ขนาดตู้หน้ายังเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวก็จะทำการประกอบตู้นะครับกับ แล้วก็ set up น้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับผม set up ขึ้นมานะครับผม โดย ตามค่าเฉลี่ยสเปครถนะครับผม ให้เป็นชุด blower นะครับผม นำออกมาแล้วนะครับผม ก็ ผุนะครับผม พวกโฟมอะไรพวกนี้นะครับ เสื่อมสภาพนะครับ เดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนให้ แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดนะครับผม อันนี้เราก็ ล้างเปลือกตู้แล้วนะครับผม ก็มาซีลนะครับผม ซีล ช่วง ช่องลมนะครับผม เพื่อ กันพวกกลิ่นนะครับผม นี่ก็ทยอยประกอบนะครับผม อันนี้ก็แจ้งลูกค้าก่อน กรองอากาศนะครับ ก็ได้เวลาเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ก็ตันมากนะครับผม อย่าลืมไปเปลี่ยนนะครับ เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับ Honda Freed นะครับ ตอนนี้ประกอบแว็กเติมน้ำยาแล้วนะครับผม อ่า มาอ่านค่าเกจกันนะครับผม Low pressure นะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ ส่วน High pressure อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับผม อ่า เย็นเจี๊ยบนะครับผม ฝ้าเริ่มขึ้นแล้ว อ่า ฝ้านะครับ ไอน้ำเริ่มเกาะนะครับ ตัวนี้นะมีแอร์หลังด้วยนะครับ ก็ เปิด test run ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบอร์สาม อ่า ส่วนเบอร์หน้าเราก็สุดเหมือนกันนะครับผม เย็นเจี๊ยบกันไปนะครับผม ดูเลขไมล์ก่อนครับ อันนี้ อ่า จับเลขไมล์ไม่ได้นะครับผม โทรศัพท์จับเลขไมล์ไม่ได้ อ่า รถวิ่งมานะครับประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรนะครับผม โอ้หนาวนะครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้หนาวนะครับผมอุณหภูมิที่ผมนั่งอยู่นะครับ สิบเก้าจุดแปด องศานะครับผมตัวนี้ ทดสอบรัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม รันระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกได้เลยว่าหนาวมากนะครับ เย็นเจี๊ยบนะครับผม อ่านี่ก็เช็คแล้วไม่มีโค้ดค้างนะครับผม ปกติทุกอย่างนะครับประกอบไม่มีการค้างของโค้ดนะครับ โอ้ขออนุญาตเบาแอร์นะครับหนาว อ่า อ่า เปิดสักยี่สิบสามนะครับผม โอ้ ถ้าจะเข้านะครับผมเจอหนาวๆเข้าไปนี่สั่นเหมือนกันนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นการ ตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คแล้วก็ แจ้งเตือนลูกค้าว่ามีอะไรอะไรที่มัน เริ่มหมดสภาพบ้างเสื่อมสภาพบ้างนะครับผมก็แจ้งเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเฉพาะตู้แอร์นะครับที่เริ่ม ผุแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลูกค้าค่อยว่ากันทีหลังนะครับตอนนี้ก็ ล้างนะครับล้างทั้งภายนอกล้างทั้งภายในนะครับทั้งตู้แล้วก็แผง นะครับเพื่อเอาน้ำมันเก่าที่มัน เสื่อมสภาพนั้นออกนะครับผม แน่นอนครับมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของทั้งระบบแต่ก็ยังดีกว่าที่จะไม่ล้างออกเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันที่มันค้างระบบนั้นถ้ามันหมดสภาพมันเสื่อมสภาพเนี่ย มันจะ เวลา อมความชื้นเนี่ยมันจะเป็นกรดนะครับแล้วมันจะกัดกร่อนนะครับทำให้เกิดการรั่วนะครับผมอันนี้ก็ ล้างออกนะครับเพื่อให้ลดนะครับลดการกัดกร่อนของตัวน้ำมันลงนะครับผม เปลี่ยนไดเออร์ด้วยนะครับเพราะว่าใช้เวลาในการถอดประกอบนั้นกินเวลาพอสมควรนะครับผมก็เย็นๆกันไปนะครับตามที่เห็นนะครับผมโอเคครับไงก็ฝากร้านด้วยนะครับผมอ่าฝ้าฝ้าบังนะครับผม ร้าน พี เจ แอร์รถยนต์นะครับผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม สนใจใช้บริการนะครับโทรนัดหมายกันได้นะครับช่างทำคนเดียวทุกขั้นตอนนะครับ งานบางงานอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมทำคนเดียวนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ